สวัสดีนะครับก็ก็สวัสดีนะครับก็ ก็ขอโทษเลยนะครับที่ไม่ค่อย ลงคลิปบ่อย
กินเครื่องเคียงให้มันครบเลย
ผมก็
ไอ้เครื่องเคียง
เป็นไข้แต่ตอนนี้ก็หายดีแล้วนะ ค่ะวันนี้ผมก็มาเล่นเกม อะไรดีนะ เกมอะไรดี แป๊บนึงนะมีโอละอ้าเปิดกล่องได้ เด็กในกล่องวะ โอ้ย เอา เอาเอา เอาโอเค ไม่เป็นไร งั้นก็วันนี้ผมก็มา ให้ทุกคนเลือกนะครับ ว่าก็เล่นเกม ระหว่างเกมที่หนึ่ง เออ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่มีเสียง รบกวนหรือ หรือคำที่มันไม่ค่อยสุภาพ ก็ขอโทษ
ใครพูดไอ้สัตว์ ใครพูดไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูตบปากแตกเลย
ก็ขอ ขอโทษด้วยนะครับวันนี้เราก็มาเล่นเกมนี้กันนะครับ โอเคนะครับ อืมอืม อืม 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 โอเค อืมแล้วก่อนนี่น่าเรามาเล่นเกมนี้แล้วครับนี่โพเทสสอง มาลุยกันเลย อืม ช่วยช่วยมาเว
ไม่รักแล้วเหรอ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะเธอเป็นแล้วไม่ตอบ
อ้วน เอล ตัวที่กระโดดได้สองรอบกระโดดสูง
เสียงล้อมันฉันนะครับปล่อยให้ไม่คิดถึงเธอคนดี
มันน้อยไปหน่อยนิดนึงนะครับ แต่ถ้าซีมีเสียงรบกวน คำพูดของผมก็ขออภัยที่คนดูไม่ค่อยได้ยินนะครับ
อ่านแล้วทำไมเห็นตอบอย่างกับ
โอเคเออเล็กเล็กเล็กเออ กลับ
นะ
โอเคมาแล้ว
ปล่อยให้ผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเด็กเด็ก
ไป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  Incoming! โอ้
โอ้ไม่นะ
ตอบเลยนะ
โอ้
ไม่ล้อมันฉันนะครับปล่อยให้
เช็ด ถึง จากนี้แหละคือผล เพราะผมที่ผมต้องเป็นปัจจัย เออ ครั้งเอ มาแล้วเว้ย ไหนอะ สายพิ้วสายพิ้วสายพิ้ว โอเคครับ เอออะไรอะไรอะไร การกระโดด
ไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
เนียน ยาฮู อะ
อย่าเอาเข้าปากนะนิวนะ
โอเค
พี่มึงเล่นแปลกๆนะ ได้ยินไหมว่าฉันโสดอยู่โปรโมท
มันก็เลย เราก็ตัดไปอีกตอนตอนกำลังเข้าเข้าเกมเลยนะครับ ขอเวลานอกแป๊บนึง มันก็ตัดไปอีกที่ตอนเข้าเกมเลยนะ โอ้ยเราก็ตัดไปอีกที ก็ตัดไปอีกทีตอนเข้าเกมเลยนะ
ไปงานเขตแปด ไปงานเขตแปด ไปกับอีก เอ้ยพวกมึงก็เสียงดังแล้วใคร
รอบนี้ผมก็เล่นเป็น spy กันนะ นี่ spy ก็เป็นตัวนี้ก็เป็นตัวที่สามารถล่องหนได้ นั้นก็ แล้วก็ยังให้มีโฆษณาอยู่ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นเพราะผมส่วนใหญ่แค่นี้
ไอ้โต้ไอ้สัตว์มาเรียกเพื่อนชาติ
เออ
เด็กพวกนี้ เมื่อกี้มันเดินมาถึงมันเรียกไอ้โต้ทำอะไรไอ้สัตว์เหรอว่าเด็กเป็นลูกใครเดี๋ยวกูออกไปตบปากเลย
ขอโทษด้วยนะครับที่มีคำหยาบคายแบบเนี่ย
เด็กเปรตทั้งนั้นเลย เหรอไม่เหรอไอ้โต้ไอ้สัตว์อะ
YouTube ก็อย่าเป็นช่องผมเลยนะครับ
นี่ก็นั่งเฉย
โอ้ย ต่อแล้ววะ ฮัลโหล ฮึบ มัวเย็นมัวเย็นโย
ไอ้เหมือนลูกใครไม่รู้เดี๋ยวกูออกไปตบปากเดี๋ยว
ขอโทษด้วยนะครับที่มีคำหยาบคาย ขอโทษไม่สุภาพ
เด็กตัวแค่นี้
ขอโทษจริงๆนะครับ โอ้ย ไว้
แล้วแม่มึงไปเรียกลูกไปตอนไหนวะ พ่อไปจอด
ใจเย็นๆไว้
ตบ ตบปากกูไง ตัวเลย
ใจเย็นๆไว้
แล้วปากมึงไม่แตก
ใจเย็นๆไว้
ทำเหมือน ไม่สอน แต่หัวพวกมึงไม่จำ เดี๋ยวกูช่วยสอนอีกรอบนึง
ขอโทษด้วยนะครับที่มีความหยาบคาย
ไอ้โต้มึงทำอะไรไอ้สาด
อืมกูในยั้งเลย
เนี่ยแบบมึงหาเนี่ยอะไร มันเปิดไอ้โต้มึงทำอะไรอ่ะ กูหัวเราะเลยค่ะกูจะหัวเราะดีไม่หัวเราะไม่รู้
โอ้ พวกนี้ลงมาแล้ว ผมลงคลิปนี้ ต่อเลยนะครับ ล่องหนจุก มาโอ้ย มาบิมบัมมาบิมบัม บัมบัม แตก เฮ้ย โฆษณาอะไรเนี่ย ก็ขอโทษด้วยนะครับที่มันมีภาพขึ้นแบบนี้บ่อยๆเพราะ ผมเล่นในมือถือ ก็เป็นอาการมากพอทั้งถือ โอ้โห โมเยโมเยโม เนียน อ้าว
สี่คนนี้ใครคือ spy จงอธิบายโค้ดลับมา
โอเคนั่นก็จบแล้วนะครับ แล้ว